เฮ้ย แล้วผู้ชายล่ะ ผู้ชายล่ะ พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงด้วยน้ำนมเหรอ แล้วพ่อแม่ไม่ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel วันนี้ดิฉันจะมาเล่าเรื่องนี้ค่ะ เรื่อง โอ้โห จ้าจังแสง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ลดแสงก่อน <laughs> ดิฉันลดแสงก่อน โอเค เอาสีนี้ดีกว่า เมื่อกี้แสงมันจ้าไป เรื่องของหลายท่านคงจะผ่านหูผ่านตาแล้วนะคะ คือคุณก้อยอรัชพรนะคะ จากดิฉันอ่านมาจากอีจันบันเทิงนะคะ บอกว่าเลิกวัดค่าผู้หญิงด้วยเงินลั่นควรยกเลิกระบบสินสอดนะคะ ก้อยอรัชพรสุดเอือมผู้หญิงถูกวัดค่าด้วยเงินค่าสินสอด ลั่นการเสียค่าสินสอดในการแต่งงานควรที่จะถูกยกเลิกนะคะ แล้วจากนั้นก็มีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์โอ้โหดูเดือดเลือดพล่านมากนะคะ ก็มีสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งก็เห็นด้วยฝ่ายหนึ่งก็ไม่เห็นด้วย ก็จะมีทั้งฝ่ายผู้หญิงผู้ชายที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายล้นหลามนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะแสดงความคิดเห็นส่วนตัวออกมาบ่อยๆสำหรับนักแสดงสาวก้อยอรัชพรนะคะ ล่าสุดสาวก้อยก็ได้โพสต์ IG Story เป็นรูปโพสต์ใน Facebook ของชาวเน็ตรายหนึ่ง ที่พูดถึงเรื่องการเสียค่าสินสอดเป็นแสน แล้วคาดหวัง skill การทำแกงส้มได้นะคะ เพราะถ้าไม่มี skill อะไรที่จะมาเป็นประโยชน์ในชีวิตครอบครัวหลังแต่งงาน แล้วคาดหวังให้ผู้ชายต้องจ่ายเป็นแสนนี่สิแปลกไม่มี skill เท่ากับฟรีก็ถูกแล้วฟรีก็แต่งได้ไม่เห็นแปลกอะไรแบบนี้นะคะ จากนั้นโดยเจ้าตัวโพสต์ข้อความไว้ว่าส่วนตัวคิดว่าควรยกเลิกระบบสินสอดค่ะ แนวคิดการวัดค่าผู้หญิงด้วยเงินจะได้หมดไปสักที น่ารำคาญค่ะ เสร็จแล้วจะขอให้คนรักทำแกงส้มให้กินค่ะ เพราะทำไม่เป็นนะคะ สาวก้อยก็ว่าไว้เช่นนี้ ก็ไม่รู้ว่างานนี้เจ้าของโพสต์ดังกล่าวจะเกิดอาการสะอึกสะแอกหรือเปล่านะคะ ที่ถูกสาวก้อยออกมาโพสต์แบบนี้ เอาเป็นว่าต่อไปประเทศไทยจะมีธรรมเนียมเรื่องสินสอดหรือไม่มีผู้ชายก็สมควรให้เกียรติคนที่ตัวเองมาเลือกว่าเป็นภรรยาด้วยนะคะ อันนี้ก็จากรูปภาพจาก IG Story ของคุณก้อยนะคะ แล้วก็เรื่องราวจากเพจอีจันบันเทิงนะคะ ในการเรียกค่าสินสอดหลายคนนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า เฮ้ยฉันก็เป็นผู้ชาย ถ้าค่าสินสอดก็คือการ
It's same one, but there's another one.
จ่ายค่าน้ำนมการเลี้ยงดูจากพ่อแม่
Same one.
มาตั้งแต่เด็กจนโตมาเสีย
Or it's another house, but
ค่าเลี้ยงดูให้การศึกษาจนเติบโตมามีงานทำเติบโตขึ้นแล้วก็ได้แต่งงาน
like a tree.
ฝ่ายชายก็ต้องมาจ่ายค่าสินสอดค่าเลี้ยงดูคืนให้พ่อแม่ฝ่ายหญิงสิ บางทีก็ฝ่ายผู้ชายก็จะมาบอกว่าเฮ้ยแล้วผู้ชายล่ะผู้ชายล่ะ
Oh, and the house of them.
พ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงด้วยน้ำนมเหรอแล้วพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูส่งเสียตั้งแต่เล็กจนโต จนกระทั่งได้ทำงานมีหน้าที่การงานแล้วถึงมาได้แต่งงานกับผู้หญิงเหรอในเมื่อผู้หญิง
Yeah, the students.
เรียกร้องค่าสินสอดได้ทำไมแล้วฝ่ายชายล่ะไม่ใช่คนเหรอหรือว่าฝ่ายชาย พอคลอดปุ๊บก็โตขึ้นเลยอะไรแบบนี้มันก็เป็นความคิดเห็นสองฝ่ายที่แตกต่างกันออกไปแต่ดิฉันอยากจะเล่าอย่างหนึ่งนะคะว่า
A lot of immigrants.
การค่าดองค่าสินสอด
Don't know where
มันเป็นประเพณีที่ว่า ของไทยเรานะคะเป็นประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ใช่กฎหมายนะคะไม่สามารถมาบังคับให้เสียค่าสินสอดหรือจ่ายค่าสินสอดให้ฝ่ายหญิงได้มันเป็นการตกลงระหว่าง พ่อแม่ฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายก่อนนะคะแล้วก็จากนั้น ก็จะเป็นเรียกพ่อแม่ทั้งสองฝั่งมาตกลงกันว่าตกลงค่าสินสอดจะเรียกเท่าไหร่ผู้หญิงเรียกมาเท่านี้แล้วผู้ชายสามารถ ให้ค่าสินสอดได้เท่าไหร่คือถ้าตกลงกันลงตัวทุกอย่างก็ไม่มีค
It's supposed to be 18.
วาม หมายก็ไม่มีปัญหานะคะก็สามารถดำเนินเรื่องแต่งงานกันไปได้
Facebook.
นะคะแล้วก็ชีวิตการแต่งงานก็ผ่านไปจะไปกันรอดไม่รอดนั่นก็เรื่องของคนสองคนและบางทีนะคะค่าสินสอด
18.
ผู้หญิงกับผู้ชายคู่รักคู่หนึ่งอาจจะตกลง จ่ายคนละครึ่งทำงานคือใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ทำงานนะคะทำงานทำงานทำงานเก็บเงินเก็บเงินเพื่อที่จะมาแต่งแล้วก็ไปบอกพ่อแม่ของแต่ละฝั่ง แล้วก็มาจัดงานแต่งงานนะคะ แล้วก็เอาเงินก้อนนี้
Some of
คือทั้งผู้หญิงผู้ชายเอาเงินก้อนนี้มาวางเป็นเงินค่าสินสอดให้ฝ่ายหญิงนะคะโดยที่ไม่ไปรบกวนพ่อแม่ฝ่ายชาย แล้ว
Get these people what
บางที บางคู่เงินค่าสินสอดก้อนนี้พ่อแม่ของฝ่ายหญิงก็จะคืนมาเป็นทุนในการสร้างตัว ให้คู่บ่าวสาวนะคะบางครอบครัวก็จะเก็บเอาไว้แต่ส่วนมากก็จะเก็บเอาไว้ไม่ค่อยคืนมาให้ กระทั่ง คู่บ่าวสาวเพื่อไปให้เริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะคะบางคู่ก็ไปกู้หนี้ยืมสินกันมา แล้วก็มาแต่งงานกันเพื่อที่จะจัดงานใหญ่โตเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นมาดูถูกพ่อแม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็รู้ว่าคนไทยเป็นประเภทที่ ชอบนินทา ยิ่งลูกสาวบ้านไหนหนีตามผู้ชายไปไม่มีค่าสินสอดไม่มีอะไร ครอบครัว ก็จะถูกตราหน้าว่าก็จะโดนเมาส์นะคะก็จะทำให้พ่อแม่ กุ้มใจนะคะหรือเสียความรู้สึกบางครอบครัวถึงจะบอกว่าไม่แคร์แต่ว่าในเมื่อยังอยู่ในสังคมอยู่ในสังคมรอบๆนั้นอยู่ ถ้าเขาพูดเข้าหูมันก็จะเกิดอารมณ์ฉุนเฉียวได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่าสินสอดมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่การวัดค่าผู้หญิงด้วยเงินนะคะมันเป็นการให้เกียรติ ของกันและกัน นะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็คือมันเป็นการแสดงว่าผู้ชายสามารถที่จะเลี้ยงดูลูกสาวให้เขาของเขาไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่ามันไม่ใช่การซื้อขายลูกนะคะบางคนก็จะบอกว่า เงินค่าสินสอดเป็นการขายลูกกินก็เหมือนกับฝรั่งบางคนที่คิดว่าเงินค่าสินสอดมันก็คือการขายลูกกินเฮ้ยคนไทยทำไมขายลูกกินนะคะฝรั่งจะคิดอย่างนี้ส่วนใหญ่นอกจากเราจะอธิบายให้เขาฟังให้เขาได้ยินนะคะคือถ้า ฐานะผู้ชายแบบนี้ เรียกร้องซะโอ้โห แบบ เป็นล้านเป็นแสนซึ่งฝรั่งเห็นแล้วก็ไอ้ยะตกใจฉันจะเอาลูกคุณไปเลี้ยงดูนะ ทำไมฉันจะต้องจ่ายเงินให้คุณด้วยเพื่อที่จะเอาลูกสาวคุณไปเลี้ยงนี่มันเป็นภาระของฉันที่จะต้องเอาไปเลี้ยงนะ คือจริงๆแล้วการแต่งงาน บางคู่ จัดงานใหญ่โตค่าสินสอดหลายพันล้านนะคะ สุดท้ายไปกันไม่รอดนะคะบางคู่ไม่จ่ายค่าสินสอดเลยตกลงอยู่ร่วมกินอยู่ร่วมกันอยู่กินกันช่วยกันทำมาหากินมีลูกมีเต้าชีวิตมีความสุข ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง เห็นไหมคะ การแต่งงานค่าสินสอดไม่ได้การันตีว่า ชีวิตคู่จะดำเนินไปด้วยอย่างมีความสุขหรือไม่นะคะ มันก็แล้วแต่คู่ และ การแต่งงาน จัดงานหรูๆค่าสินสอดสูงๆค่าสินสอดเยอะๆผู้คนมาร่วมงานกันเป็นหมื่นเป็นแสนก็ไม่ได้การันตีว่าคู่บ่าวสาวคู่นั้นจะมีความสุข ไปได้อย่างรอดฝั่งอะค่ะ ทีนี้ก็ มาอ่านความคิดเห็นกันนะคะว่าคนชาวเน็ตหรือชาวเน็ตเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ เอาล่ะค่ะ คลิปนี้ดิฉันขอเอวังด้วยประการฉนี้นะคะยังไงอ่านคอมเมนต์ที่ชาวเน็ตเข้ามาท้ายคลิปนะคะอ้อแล้ว ถ้า คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วถ้า อยากมี ข้อแนะนำการติชมหรืออยาก จะให้ดิฉัน เอาเรื่องไหนมาคุยมาพูด หรือว่ามีปัญหาที่จะ มาคุยกับดิฉัน หรือว่ามีอะไรจะปรึกษา สามารถเข้าไปที่ Facebook Nancy ไก่ได้นะคะที่ Facebook นะคะ ดิฉันจะ เขียนไว้ ในนี้นะคะ Nancy ไก่ Facebook นะคะ สามารถเข้าไป ส่งข้อความ message ใน IB Facebook ของดิฉันได้นะคะสามารถปรึกษากันเป็นการส่วนตัว หรือว่าอยากจะให้เรื่องของคุณมาเป็นเรื่องเล่าที่จะสอนคนเป็นประสบการณ์ให้กับคนอื่น ดิฉันก็ ยินดีค่ะ หรือว่าจะมาปรึกษาปัญหาหัวใจ หรือว่าปรึกษาอะไรก็ได้กับดิฉันนะคะ ยกเว้นห้ามยืมเงินนะคะ ดิฉันก็ขอจบคลิปนี้ด้วยประการฉะนี้ เอวังด้วยประการฉะนี้ สวัสดีค่ะ